โอเคเรามาดูสื่อประเภทแรกนะคะก็คือ paid media เนาะ paid media paid เพศเนี่ยนะคะก็คือสื่อโฆษณานั่นแหละสื่อโฆษณาที่เราจ่ายเงินเพื่อซื้อสื่ออะไรก็ตามที่เราจ่ายเงินเพื่อที่จะได้พื้นที่ในการโฆษณานะคะ ไม่ใช่สื่อฟรี จ่ายเงินเพื่อซื้อพื้นที่ในการโฆษณานะคะซึ่ง มันจะเป็นการ ซื้อโฆษณาซึ่งการซื้อโฆษณาเนี่ยแน่นอนเราสามารถ control content ได้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสื่อสาร อะไรประเด็นไหนเราออกแบบสื่อได้นะคะแล้วการที่เราย้ายตัวเองเข้ามาในโลกดิจิตอลเนี่ย แล้วเราซื้อโฆษณาบนโลกดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นบน Facebook ก็ดีบน Google Ad ก็ดีนะคะมันจะสามารถระบุกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ชัดเจนได้ เหมือนที่อาจารย์นนท์สอนก็คือถ้าเราจะขาย ผลิตภัณฑ์ให้กับเพศที่3ใช่ไหมเราสามารถระบุได้ว่าเราจะยิงไปหาใครนะคะซึ่งการระบุที่ชัดเจนดีที่สุดนะคะเราอย่าหวานนะเวลาเราตั้งกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วแน่นอนเราไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาเห็นเราเองเพราะเราจ่ายเงินซื้อสื่อนั้นไปแล้วสื่อก็จะทำหน้าที่ของมันพาสารไปยังคนที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องรอให้สินค้าถูกบอกต่อนะคะเพราะมันจะช้าเพราะฉะนั้นตัว paid media เนี่ยตัวสื่อต่างๆเหล่านี้นะคะที่เราเสียเงินเพื่อซื้อไปเนี่ย มันจะค่อนข้างเหมาะสมกับขั้นตอนที่เราจะสร้างการรับรู้ของแบรนด์เราได้มากๆนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยลูกค้ายังไม่รู้จักเราถูกไหม เราทำการตลาดบนออนไลน์เราไม่ต้องซื้อโฆษณาได้ไหมคะงบประมาณเราจำกัดนู่นนี่นั่นใช่ไหม คือมันได้แต่มันจะช้านะคะเพราะเราต้องรอให้สินค้ามันถูกลองแล้วก็ค่อยบอกต่อหรือว่าเราต้องทำคอนเทนต์ให้มันดีมากๆอ่ะคนถึงจะบอกต่อแล้วก็สนใจในสินค้าของเราแต่ยังไงก็ตามเมย์ก็ยังแนะนำอยู่ว่าคุณซื้อโฆษณาบนโลกออนไลน์เถอะเพราะมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะซึ่งหลักการซื้อต่างๆเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันในคอร์สนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะว่าสื่อ paid media เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะก็อันนี้เป็นตัวอย่างบนดิจิตอลเนาะอันนี้เป็น ad ของ Facebook นะคะมันก็จะขึ้นตัวสปอนเซอร์ตรงนี้นะถ้าเป็น ad นะคะ นี่แหละคือเราเสียเงินเพื่อจะยิงโฆษณายิงสื่อตัวเนี้ยนะคะไปหาลูกค้าที่เราตั้งเป้าไว้นะคะรวมถึง YouTube ก็มี ad ให้เราซื้อเช่นเดียวกัน TikTok ก็มี ad ให้เราซื้อ Google ก็มี ad ให้เราซื้อใช่ไหมที่เราเห็นกันบ่อยๆเราเห็นในฐานะที่เราเป็นลูกค้าแต่ทำยังไงดีเราถึงจะเป็น ผู้ประกอบการที่ยิง ad ถึงลูกค้าที่เราต้องการได้เดี๋ยวเราจะได้ทำกันในคอร์สนี้แน่นอนนะคะ รวมถึง พวกสื่อทีวี พวกป้ายบิลบอร์ดอะไรต่างๆที่เราเสียเงินเพื่อซื้อด้วยนะคะ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยให้เรา ได้เข้าถึงลูกค้าได้สร้าง awareness หรือว่าสร้างการรับรู้ให้ลูกค้ารู้จักเราได้อย่างดีเลยนะคะ ตัว Paid Media ซึ่งเมย์ก็ยังอยากบอกว่ามันจำเป็นจริงๆนะจำเป็นจริงแต่ไม่ใช่ว่าเราจะกด boost post แล้วก็จบนะคะ เราต้อง มีการตั้งค่าให้ดีนะ เราเรียนคอร์สนี้เราต้องตั้งค่า